องค์การไหว้ครู สรรเสริญเจริญคุณครูบาอาจารย์ แห่งคุรุเทพบารมี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังรำลึกธัมมังรำลึกสังฆังรำลึกคุรุเทพบารมี รำลึก บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108ตน ปิโยเทวมนุสสานางนามามิหัง วันทิตวาศิรสาพุทธังเต ชัยยังธัมมังเต ชัยยังสังฆังเตชัยยังปะวรังอรหังปูเช มิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโช ชัยโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภาวันตุเม โอมประสิทธิคุณครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิทยาการและศิลปะ อีกทั้งคุณพระนารายณ์อิศวรอีกทั้งท่านท้าวอินพรหมปู่ฤาษีที่เที่ยวเดินจงกรมณป่าหิมพานต์ทั้งองค์ประธานพระพิฆเนศผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์ผู้ประทานความสำเร็จทั่วทุกสารทิศต่างเคารพมิห่างเหิน ขออัญเชิญเสด็จมาประสิทธิประสาทพรดังคำวอนที่เอื้อนเอ่ยขอจงเผยสายญาณแห่งผู้รู้ให้ปรุโปร่งรู้เห็นให้ได้เป็นเจ้าพิธีขอให้มีกรรมสิทธิ์เรียนติดทุกแขนงเกิดสำแดงปาฏิหาริย์ด้วยบารมีของครูอาจารย์จงประสานให้เกิดมรรคด้วยความจงรัก ขอให้สำเร็จจงเบ็ดเสร็จทั้งโชคลาภและสักการะ มีตบะไม่หวั่นไหวให้มีใจที่ตั้งมั่นทุกคืนวันให้เจริญ ให้เพลิดเพลินในทางธรรมเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณเป็นสะพานบุญให้มนุษย์เพื่อความวิสุทธิ์บริบูรณ์ ให้เพิ่มพูนความมั่งคั่งขอให้สมดังปรารถนา อันโรคาให้หดหายอันตรายอย่ามากล้ำกลายความโชคดี ทั้งหลายให้หมายมาเกื้อหนุนช่วยค้ำและช่วยคูณให้สุขี คุรุเทพบารมีช่วยเปิดทรัพย์ช่วยขยับเปิดประตูทั้งสามโลกให้สิ้นโศกวิโยคภัยสัพพเสนียดจันไรมาลายสิ้นทั่วทุกถิ่นสรรเสริญเจริญยิ่งยิ่งให้เป็นจริงทุกประการเถิด